นี่
เป็นจังได
บู ย ตัวปลา
เป็นไดก็ คืออยู่ตรงนึง
บ่คือจังใด โอ้โห นะ โอ้ย ตุ่มให้โดนโตนนั้น
เมียดปลาเข็ม สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อพี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอวินเนาะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมมื้อนี้ก็มาพอกับบ้านวิ่งกับหนึ่งในเช้าที่ใดหนึ่งหนึ่งมื้อนี้
ในเสาร์ของวันพุธเนาะจ้าตรงกับวันที่18จ้าเดือนธันวาคมพ.ศ. 2567จ้า
เฮาก็ เปลี่ยนแนวหากินน้องหนึ่งลงน้ำเนาะอากาศก็ยังหนาวเย็นอยู่ครับเช้ามื้อนี้ก็20องศานะครับผมมื้อนี้เฮามาป่าบ้านน้องเมฆน้องหนึ่งเนาะ
แมนจ้า แมนจ้า
มาน้ำลำห้วยลำหองนี่แหล้วนะครับผมอยู่ในเขตบ้านน้องเมฆตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ไปลุ้นกันเบิ่งครับสิได้หยังสิมานบ่มื้อนี้เนาะ
จ้า
ไปครับ
ไปจ้า
สำหรับอุปกรณ์ในการหากินเฮามื้อนี้ก็เป็น ตุ่มมุ้งเนาะน้องนึงเนาะ
แมนจ้า
นี่นะครับสั่งมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยครับสีกระดาษขวกๆเลยมื้อนี้
ตัวนี้ออกไหมเนาะ
เป็นแบบ2ชนิดนะครับ8หูกับ6หูเหยื่อเฮาก็สิเป็น โครงไก่สดนะครับนี่ ซับชิ้นพอประมาณแล้วก็มีลำน้ำนะครับ
มื้อนี้ลองใส่ห้ามมึงหน่อยวินเนาะ
แม่นหรือบ้านเฮาเอิ้นห่ำแล้วนะครับผม ก็สิใส่ผูกประมาณซ้ำนี้ ก็เดี๋ยวจังสิไปรุ่นเมืองครับวิธีใส่เป็นจังไดพ่อแม่พี่น้องท่านที่มาเบิ่งใหม่เนาะ
จ้า
นี่นะครับวิธีใส่นะครับเนาะ จะเลือกน้ำ เคยมาอยู่ปีกาย2เที่ยวบ่หนึ่งแถวนี้
แต่ว่าน้ำบ่หลายปานนี้เนาะไอ้วินเนาะ
แม่นมาช่วงหน้าแล้งนะครับ หาเนี่ยเบิ่งมีปลามีหยังก็
ห้ามเฮานี่บ่ได้ห่อเนาะเฮาเอาใส่เลยเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นใส่ไปเลยครับปั่นใส่แน่นี้เลย
แล้วก็เอาจุ่มลงเลยจ้ะ เลือกทำเลเอาเลยจ้ะว่ามักแบบใดเนาะ ช่วงนี้จะใส่เป็นจมเด้อจ้ะบ่ได้ใส่เขินน้ำแบบหนาแหลงเนาะไอ้วินเนาะ ใส่เป็นหลังแหลกทาบัดนี้ก็ทาเบิ่งตอนยามพุ่นละเนาะไอ้วินเนาะ ว่าสิได้สิหมานบ่เนาะจ้ะ
นะครับ บาดก็ได้เวลาสิพาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านยกเบิ่งตุ่มยามเบิ่งตุ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 12 นาฬิกา 43 นาทีนะครับ ใส่แล้วตั้งแต่ 5 โมงพุ้นนะครับ ก็นั่งพักกินข้าวกินน้ำกันแล้วก็ไปลุ้นกันเบิ่งเลยครับ นี่ละหลังสุดท้ายใส่ตะหนาน้องหนึ่งนี่นะครับ แต่ว่ายามเป็นหลังแรกนะครับผม เป็นจั่งใดน้องหนึ่ง
จั่งเพิ่นเห็นเพิ่นลอยอยู่เนี่ย อยู่จักสิลอยสิหลายหลายอยู่เนาะ
นี่นะครับ น้ำแดดส่องบ่มาทางนี้นะครับ
ดี อุ้ย มีแต่ปลาขาวตัวใหญ่
นี่นะครับ
น่ะ
ไป มื้อนี้ก็เอามา 10 หลังนะครับ โอ้ 20 หลังนะครับ อย่างแรกนั่นหกฮู 10 หลัง รุ่นที่สองนั่นแปดฮูนะครับ 10 หลังเป็น 20 หลังนะครับ
แม่นจ้ะ
ก็ใส่โครงไก่สดไปสามโครงนะครับ ก็มีห้ำ ห้ำก็ใส่บ่เบิดเลยครับ นี่หลังซุ่มนี่ สามหลังสุดท้ายนี่บ่ได้ใส่ห้ำนะครับ
โอ้ย เอากระติกไปตั้งไว้ อุ้ย
งดงามเนาะ
แม่น
นี่นะครับ
เป็นปลาเกล็ดแข็งเนาะตัวนี้วินเนาะ
แม่น ปลาน้ำเย็นๆ หนาวๆ เนี่ยนี่มันดีเป็นหยังครับ
จ้ะ โอ้ย หลังนี้กะปูหินคือทำผิดใส่วิน
กะปูลายวันหนึ่งหลังนี้ โอ้ย ปูหินนะครับ
มีปลาบ่ กะปูหินเขา โอ้ย มีอยู่
ทั้งปลาทั้งปูนะครับ
พุ่น โอ้ย มีแต่ตัวงามๆ เอาคือออกได้ละไอ้วินนั่น บ่แม่นเมียนอีก
บ่แม่นแล้วบ่เนาะ ตุ่มไม้ขาดแล้ววะ เป็นแยกปูออกใส่
จ้ะ เอาถุงแยงเนาะ
นี่ครับ นี่อีกหลังหนึ่งครับ
นี่คือลอยอยู่ทางนอกคนเลย
อยู่ไหนก็มีอยู่หนึ่งหนึ่ง บ่ พุ่นนะ
โอ้ยเนาะ เด้ ตัวปลา
เป็นตัวงามๆ เลยนะครับพุ่นนะ
จ้ะ
ปีนเป็นหีบไปได้นี่หนึ่งหนึ่ง
แม่น ตัวงามอยู่
ตัวปลายามนี้สิบ่ไข่นะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
บ่คือยามฝนพุ่นครับ นี่อีกน้องหนึ่ง
เป็นจังได๋หลังนี้ น้ำมันคือใสดีแท้
มีแต่ปูหินนะครับ ขนาดเป็นโขดหินแนวนี้เป็นจะมีปูขนปูตามนะน้องหนึ่ง
ปูน ปลาก็มีอยู่
แค่นี้อยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
มื้อนี้เล่นน้ำเย็นๆครับ เมื่อวานไปนั่งเต็งน้ำมันเพิ่ม <laughs> ลงลุยน้ำเนี่ยนี่ก็เย็นเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวจังไปเอาออกเนาะกระปูเนาะ
นี่นะออกคือสองสามหลังก็ผ่านมาแล้วเนาะ
จ้ะ ในหลังนี่คือน้ำลึกแท้
นี่
โอ้โห คุณน่ะ
ใส่ไก่กันโพดบ่หนึ่งหนึ่ง
จ่อๆเลย
<laughs> น้ำมันยังหลายอยู่เนาะหนึ่งหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ว่าเพิ่นบ่ทันมีไผบ่ทันมีห้อยไผมาใส่ก็เลยมาลองเบิ่งนะครับ
แม่นแต่พอตัวปลายพี่เนี่ย
นะครับ นะครับลังหนึ่ง
คือบ่ไอ้วินหลัง
ปลา
ปลาอยู่นอกด้วย
หนึ่งหนึ่งตีงน้ำมาแล้วนะครับ ถึงปลาถึงปู
โอ้หลังนี่มาแล้วเร็วมาแล้วเร็วมาแล้ว โอ้กระปูกระเพาะกระปู
นะครับ
ไปใส่ไปแกะกระปูออกอยู่ทึ่งๆ หลังนี่
นะครับ เริ่มไปเรื่อยแล้วครับบาน เพราะว่าตัวใส่แล้วรุ่นนี้เวลาบ่โดนเนาะ
แม่นจ้ะ คันสิไปย่างยามมาแต่พุ่นก็โอ้ยไกล
นี่อีกหลังหนึ่งใส่ใกล้ๆกันมาเลย ซุ่ม7-8หลังนี่นะครับ
ยังเห็นรอยอยู่ไอ้วินคือบ่ รอยอยู่ได้เหรอเนาะ
เห็นบ่ครับ
นี่ โอ้โห คุณน่า
ไปเอาขึ้นไปใส่เทิงพุ่น
ไปขึ้นโคกเลยบาทนี้
มองทับพุ่นนะครับ ดังไฟไว้แก้หนาวเนาะหนึ่งเนาะ ควนตรวจๆอยู่พุ่นนะครับ
โตขึ้น
คือมาลัง
สิได้เอากระปูออกละบัดนี้
คือมาลังที่สองแล้วนะครับ
โอ้ย
จักลังแล้วน้องหนึ่งรวมกันมัน
แปดแล้วได้ไอ้วิน
<laughs> โอ้ยอีกลังหนึ่งน้องหนึ่ง ย่างระหว่างเนื้ออยู่มองค้อนนั่นเด้อนั่น ค้อนขวามือละ
หลังนี่กระปูคักแข็งเลย
<laughs>
กระปู ปลาเล่นอยู่นอกพุ่น โอ้ยปุ่มเฮ็ดอ่อนโตน พุ่นน่ะเอ้ย
จุ่มโยด
บ่ได้เว้าดอก20ไอ้วิน40อยู่บ่ มาคักคือบัด
แม่มก็ไป ดำปือเลยครับ
คืออะไรวิน
นี่แหละครับเอาไปดอง ตำปูปลาร้าเพิ่นว่าเนาะ
ขนาดยามไว้ได้หน่อยวินนี่เนาะ
แม่นอาหารยอดนิยมอีกอย่างหนึ่งของคนไทยเฮาเนาะ
เมียนจ้ะ
ส้มตำ
แนวนี้สะอาดเนาะไอ้วินเนาะเป็นจากน้ำสะอาดเลยเนาะ
นี่ จะออกจะแยงคือเก่านะครับ
จ้ะ
จังบ่ซอเก็ดปลาให้ก่อน
แม่น
อยู่นี่ลังที่เท่าไรหนึ่ง
โอ้ยว่ามัน10หรือบ่ดิ
<laughs> ตีกันมาเลยนะครับทีมาเลย
นั่น พุ่นน่ะปลา อันนี้บ่ค่อยมีกระปู น้องคือบ่ลงล่ะ ยังปลาอยู่ นี่ <laughs> พุ่นน่ะ
คืออยู่หนึ่งหนึ่งลังนี้
โอ้ยงามเมียงามแฮะ ปลาสวย
เก็บไก่ไว้จะ ต้มให้ สัตว์เลี้ยงคือเก่านะครับ
พุ่นน่ะอุ้ย ไข่อยู่เด้อทางงามอยู่ ฮู้นะ
ลังนี้ได้หลายขีดอยู่ครับ ปูบ่มีเนาะ
แม่นบ่มีปูเลยพุ่นน่ะ
มันอยู่น้ำหาดเพิ่น
โซ่ตัวปลาเพิ่นอีกก็
ปลากระดีกับข้าวน้ำหมูกันครับ
จ้ะ เป็นจังไดหลังนี้ มีปูหรือปลา โอ้ ไก่คือไปอยู่ข้างนอก ปลาจ้าเอ้าไก่หลุดบ่ไอ้วิน
คืออยู่ ปลาซิวปลาส่วนหลาย
แม่น
ซิวเขานะครับ
เป็น ปลาซิวปลาขาว ใส่ไก่กันอยู่ได้หน่อยวินแถวนี้เนาะ
<laughs> ส่วนมากจะละมองก็สิไก่เลยแหละครับมื้อนี้
เพราะว่าน้ำไหลอยู่เนาะ
แม่น ปลากำลังจะขึ้นมาแน่แล้วครับ
ไข่แน่เราจะเริ่มกระปูหายไปแน่เนาะแถวนี้เนาะ
ปู เบิ่งเนี่ยน้องหนึ่งลายเป็นได้เลย
กระปูขักแน่วินกระปู
นะครับ อีกลังหนึ่งอยู่บนหลังหนึ่งใน
ใส่นี่ก็ได้วิน
แม่นยางเป็นน้ำกันเดี๋ยวจะพาไปสี่จุด
ได้นอกกลางเลย
หนึ่งอยู่ตนา ขอว่างเลย
ไม่ค่อยเห็นหยัง ดี
ตัวงามนี่นะครับ
แมนจ้ะ
อย่างหนึ่งนับตัวปลาปะ <laughs>
ปูปลาก็งามๆแล้วไอ้วิน
ปลาซิวเขา
ดอกแดกดอกแดกเลย
ไปตอนนี้ไปไทยนะครับขางหลายๆเนาะ
แม่น
มีปลาขาวปลาอีไทยปลาซิวเขา กระเดิดหรือว่ากระดีนำนะครับ
จ้ะ
หลังหนึ่งอยู่หันหลังหนึ่ง
โอ้ คือเป็นสีเหลืองๆเนี่ยเนาะคือจะได้เนาะ
ใส่อยู่ในสุ่มใหม่ เป็นจังได
บู ย บูยตัวปลา อุ้ยปลาขาวใหญ่
เปิดนะครับ นี่ละขึ้นถือลังเป็นถือ้
อุ ย
ไปเอาขึ้นไปเถิงเพิ่น
ตัวนี้
ปลาซิวเขาก็ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้
อุ้ยงามแห้งตัวนี้ปลาซิวเขากับปลาขาว งามงามไอ้วิน
เบิ่งอีกนะครับ
งามแห้ง
จะตัวใส่ ในลายหีบเลยนะครับ
คนน่ะจ้า ใส่ปิ้งบ่ไอ้วิน
เนี่ย
ปุ้ย ขึ้นกระติกดีแต่ได้แนวนี้เนาะ
ตัวใหญ่ดี
แม่น
เลยสวยเลยนะครับ
ใช่ล่ะคือบ่ลงน้ำหมู่
ไปมา
ไป
แล้วอีกหลายหลังอยู่นะครับ วางคล้องกันหนึ่งๆนี่อยู่ใกล้ๆ
หลังนี้ก็เมียน
กันไม่งั้น เพราะว่าผมเป็นคนใจนะครับหนึ่งๆให้ย่างจังโคกเพิ่น เป็นไงก็ คืออยู่หนึ่ง
บ่คือจังใด
นะครับ
อุ้ยคักแฮง
ตัวปลา
งาม
ย่างก็ขึ้นโคกไปเลย
ปราศจากกอปอเด้อไอ้วินเด้อ
เวลาเพิ่นโดนนำมาจากแถวนี่เพราะว่าใส่มาก่อน
นี่
ย่างหาหม่องแท้สินี่
หัวหน้า มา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 พี่
ก็สิขึ้นไปยามเทิงๆก่อนไกลนะหนึ่ง
อู้เธอสิลบลงมาไอ้วิน หัวหน้าอุ้ย ตั้งสวยๆก่อน เฮ้ย นี่แม่
ปลาซิวเขาได้ครับนี่
เฮ้ย
หลังนี้เป็นจังไดหนึ่ง
น้องเดี๋ยวพี่ยังกับปูเนาะทางนี้เนาะ เป็นไงเนาะ นั่น
หลายอยู่เนาะหลังนี้ก็ได้ครับคุณนะ
จ้ะ ไข่เนี่ยอยู่
ตัวปลา
แล้วนี่ไข่เนี่ยอยู่หน่อยวินเนาะ
แม่น แต่ว่าคนละใส่กับปลาลังหันเนาะ
แม่น
ลุ้นกันไปอีกครับเหลือหลายหลังอยู่
แม่นจ้ะ
เหลือจักหลังหนึ่งกะว่า
หาหกหลังอยู่บ่จัก
บ่มีหลงดอกเนาะ
คือ
ให้น้องหนึ่งเช็คเบิ่งตุ่มนะครับ
10 12 34เหลือห้าหลัง
อยู่นี่มี
15
15บ่ สิแม่นละคือนะครับไปลุ้นกันเบิ่งอีกห้าหลังนะครับ นี่ล่ะเทิงๆกันไปนี่บ่ไกลครับ หลังนี้วางของไว้เทิง เป็นโขดหินนะครับระวังมือเด้อน้องหนึ่ง
จ้า
<laughs> มีหดมีปลายังเนี่ยบัด
ปลาคอกั้งปลาขาวปลาซิว กระปูผอมตัวหนึ่งแถม
ไปขึ้นไปเทิงคอยยางขึ้นไป
จ้ะ
ระวางสัมภาระเอาไว้เทิง <laughs> เอาไก่ออกไว้นะครับ ถ่าซะก่อนเด้อน้องหนึ่ง <laughs> กำลังหาทาง อันนี้อยู่หินหลายนะครับ งนเงียนหลายในน้ำนี่ครับ มันเป็นหินเนี่ยอยู่ในน้ำเวลายาง อันตรายนะครับพุ่นนะ เป็นหินแนวนี่เราอยู่ใต้น้ำเลยนะครับ
วนโตนคือกัน
แกงขางโปหน่วยปลายบ่น้องหนึ่ง
โอ้ย โหนะ หาหลังจัดหนักจัดเต็ม
เหลืออีกสี่นะครับไปลุ้นกันเบิ่ง
แม่นจ้ะ
นี่ก็เป็นปลาล้วนๆปูเนี่ยออกเสยแยงเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะตัวนี้ก็สิเก็บออกคือกันเนาะ วินตุ่มปีน
ลังมาน้องหนึ่ง
โอ้ โหขนาดตุ่มปีนได้นี่ ตุ่มไงปังงางเลย
<laughs>
แต่ว่าก็ยังหมานอยู่เด้พุ่น
นี่นะครับ
โอ้ยแต่ตัวใหญ่
ปลานี่บ่
บ่แม่นแต่ว่ากระปูนกองกันเอเด้เลยอยู่ข้าง โอ้ยขนา
ขึ้นมาถึงโคกพี่นะครับ
ดตุ้มปีนเลยนี่ ถ้าบ่ปีนสิมันกว่านี้บ่จัก พุ่นน่ะ
นี่จำนี่ก็พุ่นนะ
โอ้ย ตูเพิ่น
อีกสามหลังเนาะวันเนาะ
แม่นจะสามหลังสุดท้ายลุ้นไปด้วยกันจ้ะบัดนี้
ตัวปลานะครับ
เป็นปลาซิวเขาเนาะ
อีกหลังหนึ่งหนึ่ง ปีกายหลังนี้ ถือมันจะตัวใหญ่เด้
ปีนี้เลิกแข่งเลยวินใส่ เหียงละนาวๆอยู่ทางนั้น
<laughs> เห็นบ่ มีหัดปลาเข็ม
โอ้ย
เอาขึ้นมาหม่องเก่านะครับ ปลาเข็มบอกหนึ่ง หรือว่าปลาสอยธงนะครับบ้านเฮาเอิ้น ปลาเพิ่นสิ
ออกมาเด้อจ้ะตุ่มไม้เด้อจ้ะนี่
เบิ่งปลาเพิ่นครับเพิ่นสิ
คมแฮงเนาะ
ไล่กินปลาหน่อยเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ปิ้งกับมันหอมขนาดนี้ครับแต่ว่า ถ้าบ่ได้ปิ้งนี่เพิ่นสิข้าวแห้งเลยครับนี่
แม่น
กินสดนี่ค่อนข้างข้าวครับ ถ้าปิ้งแค่นี้ละหอม ตัวนี้บาน
อุ้ย ลุ้นไปอีกสองหลังเลยพี่เนาะ ใช่ละอีหยังคือเต้นลกแรกลกแรกออกมา
ปลาออกมาน้องหนึ่ง
ออกแล้วเริ่มออกแล้วได้อบัด ไข่เนี่ยอยู่ตัวนี่เนาะ ตุ่มไม้ทำงานอยู่หน่อยวินเนาะ
แม่น นี่ใส่แต่บ่ทันแดดเพิ่นจนตากแดดนะครับ มีปลาบ่หนึ่ง อพยพของมาพี่ ยกเลย
โอ้โหเลย น่ะ
นะครับ
เป็นโคกเนาะ
ตัวปลา
มา
ไปขึ้นไปเทิงโคกพุ่นละครับ
โอ้มาหอดไก่สิสุสานนี่เขาทายจนโอ้
นะครับ
อุ้ย กระติกทำงานนะจ๊ะมื้อนี้ นะ
พุ่นละน้องหนึ่งหลังสุดท้ายอยู่หม่องใหม่กาดอยู่ในหินพุ่นละ ไปลุ้นกันเบิ่งนำน้องหนึ่งครับ เป็นไงน้องหนึ่ง
เห็นแต่โครงไก่ไอ้บิน
น้ำเพิ่นมืดนะครับ
นี่
คืออยู่นะครับหลังสุดท้ายก็ได้ แต่ว่าปูเขาหลาย
ปูมานำอีกแล้ว นี่ เดี๋ยวเปิดก่อนเพิ่นสิออกเด้นี่
ปลาเต้นออกเด้น้องหนึ่ง มื้อนี้ก็ถือว่าคักอยู่นะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะลองตัวใหม่ได้ผลอยู่เลย
แม่น กำลังเริ่มใส่มาปีนี้ก็คาดว่ามีรอบนี้เลยหลายกว่าหมู่นะครับเต็มกระติกเลย
เต็มกระติกเลยเนาะ
คันเอากระปูใส่น้ำอีกนั่นปลาออกนี้เบิดครับ
โอ้ย หล่น <laughs> หล่นกระติกนี่กับกระปูนี่สิได้เก็บออกเนาะ
นะครับ ใส่ได้หนึ่งบาน
จ้ะ
สภาพพ่อแม่พี่น้องเบิ่งสภาพบรรยากาศนำนะครับ นี่แหละนะครับลำห้วยลำหองนี่ก็เป็นห้องแยกลงไป หาลำโดมหน่อยนะครับผม พุ่นละลำโดมหน่อยก็สิไหลลงไปหาอำเภอบุญทลิกสิ้นสุดอยู่พุ่นละนะครับ เขื่อนสิรินธรนะครับเขื่อนขนาดใหญ่ กักเก็บไว้นะครับ เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาก็เพื่อกักเก็บลำน้ำลำโดมหน่อยนี่นะครับผม นี่นะครับสภาพหมองสภาพบอนนะครับนี่ก็เป็น อยู่ในเขตป่าชุมชนอยู่นะครับบ่ไกลจากหมู่บ้านนะครับประมาณ 2-3 กิโลเมตรนะครับ หาอยู่หากินแบบบ้านเฮาเนี่ยนะครับไปเบิ่งผลงานโดยรวมเลยนะครับบ้านมื้อนี้ ว่าได้หยังแหน่นะครับได้ส่ำใดนะครับผม มาเบิ่งนะครับน้องหนึ่งก็มัด
ผลงานเลยจ้า
ปูแล้วบ้านนี้ เพราะว่าปลาก็เบิ่งแล้ววางหันเบิ่งอีกนะครับ เบิ่งรวมกันกับปูนะครับผม
เบิ่งคือเก่าไว้วิน
เบิ่งคือเก่านะครับ
นี่ โอ้ย
นะครับ
ขาแข็งเลยจ้ะ
ผลงานมื้อนี้นะครับ
สุดยอดหน่อยวินเนาะ
ปลาซิวก็มีแต่ตัวงามนั่นๆเห็นบ่เต้นออกแล้วครับ
โอ้นั่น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  ปลาซิวเขาได้ติ
กระปูนี่เป็นปูหินล้วนนะครับมื้อนี้น้องนึงเนาะ
จ้ะ คุณนะ
พุ่นนะครับถึงโลบ่น้องนึง
ถึงอยู่ใน
บ่ถึงก็เกือบเนาะ
<laughs>
ก็อาจสิขาดอยู่บ่จักครับลางเทื่อ
จ้ะ
ต้องไปสั่งเบิ่งนะครับจึงสิฮู้ผล
แม่นจ้ะ
มื้อนี้ก็คักคือกันเนาะน้องนึงเนาะ
สุดยอดเลยจ้า
ตุ่มใหม่ๆนะครับ
เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอวินก็พาพี่น้องลงห้วยลงห้องนะจ๊ะเนาะก็ถือว่าหมานจ้ะพี่น้องปลากระเต็มกระติกกระปูกระเต็มถุงแยงเลยเนาะจ๊ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถือใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอวินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ๊ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอวินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาแล้วนะครับพี่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับผม สำหรับการเข้าป่าหาลงห้วยลงห้องแหล่งต้นน้ำลำธารมื้อนี้นะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ตรง กับวันพุธนะครับผมวันพุธที่18ธันวาคม2567นี่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี แถมก็ยังมีความหมานเลยนะครับหมานกว่าทุกเทื่อที่ใส่มาในรอบปีนี้นะครับผม สำหรับปลาเฮาก็เต็มกระติกปูหินก็ได้เต็มถุงนี้นะครับผม ก็วิธีการเอาเพชรกินก็ได้หลากหลายเมนูนะครับ เหลือกินก็แบ่งพี่แบ่งน้องเหลือแบ่งพี่แบ่งน้องก็ขายนะครับตามแบบวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละนะครับผม คือสโลแกนของช่องนี่แหละนะครับก่อนจากกันนี้นะครับขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับที่คอยแนะนำและก็ติชมเข้ามาในรายการผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์ช้าบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านไว้นำอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขาดบ่ได้เป็นประจำขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ผู้ขาทุกท่านที่เขามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกลายสุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งๆขึ้นไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม พบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ